แค่3 กว่าๆเคยล้างแต่เคยตักไปแค่รอบเดียว
3 กว่าๆเนาะไม่น่านะ ปกติบางกอกเขาจะมีประจำปีเนาะเขาจะมีแบบทำให้ประจำปีอะไรอย่างเงี้ย มีอีเวนต์บ้าง เอามีเล่นไปแล้วเนาะน้ำไม่ออก โอเคก็ไม่ พอมันไม่ออกจากตรงนี้นะน้ำไม่ออกจากปากทางเลยปากออกนี้เนี่ย มันก็จะเล่นภายในทั้งหมดเลยมันก็จะโดนภายในยาวเหยียดเลย อือฮะเฮ้ย ครัวอยู่นู่น โอเคครับ ไป เดี๋ยวมันจัดการเองไม่เป็นไร โอเคก็มา เปิดน้ำ ล็อกน้ำ อ๋อเป็นทีชื่อ
มันมีตัว
เดี๋ยวล้นนะเนี่ย
มีเอา
ล้นนะ เปิดไม่ได้ถ้าล้นเนี่ยมันจะล้นตรงนี้เพราะข้อเป็นแบบข้อสวมนะใช่ป่ะ ข้อสวมไหม
เดี๋ยวเราพูดแล้ว
โอเคข้อสวมข้อสวม เดี๋ยวถ้าล้น โอเค โอเคครับไม่ลง ไม่ลงแล้วล็อกไม่ลงไม่ล้นไม่ล้นโอเคยาง ใช้ได้อยู่ ขออนุญาตนะครับ ปั๊บ จริงๆแล้วข้องอตัวนี้จะต้องอยู่แบบนี้เพราะมันไม่จำเป็นต้องไปดักกลิ่น
ดักอยู่ที่คอนู้น
กลิ่นมันดักอยู่ที่คอนู้นใช่ไหมตอนนี้เราต้องการให้การโฟน้ำเนี่ยโฟมากที่สุดพอโฟน้ำมากที่สุด ท่อเส้นนี้ก็จะไม่จมน้ำ ใช่ไหมพอท่อเส้นนี้ไม่จมน้ำเสร็จปั๊บ ไขมันก็จะถูกโฟลตัวออกมา จริงๆแล้วปัญหาต้นเหตุของปัญหา มันคือ
อันนี้ถูกต้อง
นะวันนี้เห็นนะ วันนี้พอไหล ไหนดูดิ เห็นพอไหลอยู่
เนี่ย
โอเค ทำไมออกน้อยจังวะ
ออกลองดู
ออกน้อยจัง เอ๊ะท่อเป็นอะไรทำไมออกน้อยจังไม่ไหล
ออกอยู่
น้ำปูนอยู่ในท่อ นะ อ๋อเนี่ยมันเป็นตะพักอยู่ในท่อ น้ำปูนอยู่ในท่อเนี่ย ถ้าถ่ายมันแม่ ไม่พอหันกลับมาสิแค่นั้นแหละ อ๋อทำไมว่าท่อเส้นนี้ถึงไม่ลง ปูนมันคาอยู่ในท่อ ปูน อยู่ในเส้นท่อ
อ๋อน้ำปูนเหรอ
ใช่เพราะว่าน้ำอ่ะท่อมันไอ้นี่ใช่ไหมท่อมันหงายขึ้นใช่ไหมปูนก็ไม่ไหล เมื่อกี้เพื่อเราคว่ำแล้วแต่น้ำยังข้ามท่อท่วมท่ออยู่เลยตอนนี้หายแล้ว
อืม
ไม่ใช่ไขมันเนี่ย โอเค มาดูหาหมวกมาใส่หน่อยร้อนจะตาย ออกมาแล้วเนี่ยติดอยู่ปากท่อ ออกมาแล้วเห็นยัง
เลยนะพี่นะ อื้อหือก้อน
อย่างนี้ก่อนล้างผมควรเอาทิชชู่เช็ดจานก่อนนะ
เยี่ยมทิชชู่ชัดจาน
ถูกไหมพี่เนาะ
ถูก
เออเป็นวิธีที่
แต่พี่รู้ไหม พอพี่ล้าง น้ำยาล้างจานพี่อ่ะ มันจะเอาไขมันออกมาอีก ไหลออกท่อไปยัง
ออกมาหน่อย
เดี๋ยวค่อยตักออกจากท่อ
ออกมาหน่อย ดึงนะ
ดึงอยู่
ก็ดึงดูพี่ พอกันนะพี่เอ๋ โอ้ยมันร้อน
เห็นปะ ข้างในเส้นน้อย นี่ข้างใน
เก็บ
อืม ไปถ่ายในครัวไป ท่อแอดนะ ท่อแอดใต้พื้นหน่อยนะ ช่วงระยะประมาณสัก6 เมตรจากนี้ไป6 เมตร เพราะช่วงนี้มันแตก นี่พอเลยจาก6ไปปั๊บมันก็
ถึงท่อนะคะ ถึงท่อแล้วค่ะ
เนี่ย นี่คือโฟ เสียงนี้คือโฟเลย
อ๋อได้ยินในนู่นใช่ไหมพี่
ใช่ เนี่ยมันจมน้ำอยู่เนี่ยตรงเนี้ยจมน้ำ ช่วงนี้ลอย ช่วงนี้ลอย หัวไม่พ่นน้ำไม่พ้นน้ำมาโดนน้ำ มีแต่อากาศพ่น ช่วงนี้มันจะยิงไปเนี่ยมันจะนับตรงนี้นับ3 เข้า1นับ4ใช่ไหมเลยประตูไปก็ใต้ไอเนี่ยใต้อะไรนะไอที่
ครับ ต่อพี่
กองอะไรทุกอย่างเนี่ย นี่ช่วงแอ่นของท่ออยู่ แล้วจังจุดประจวบกับทางน้ำไม่ออกด้วย นั่นคือส่วนที่ยิงออกมาจากท่อ เห็นไหม ไม่น้อยนะ
เยอะ ผมไม่น่าเชื่อมันจะอยู่
ผมเชื่อแล้วผมเชื่อมานานแล้วตั้งแต่ผมผ่าตัดหัวใจนี่ ผมเริ่มเชื่อตั้งแต่ผมเริ่มทำงานแก้ท่อตันด้วยระบบ jet cleaning เพราะงูเหล็กอ่ะผมเข้าไปผมจะยิงใช่ไหมผมจะปั่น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 มันก็จะกลายเป็นแบบเละๆอยู่ในท่อใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำเปิดจากด้านนั้นก็เกาะออกมา
อืม แล้วก็ไม่เห็น
โอเคน้ำออกมาแต่ไขมันไม่ออกนะ
อ่า
แต่น้ำออกพอน้ำเริ่มใสเพราะไขมันมันเกาะอยู่ที่ผิวใช่ไหม มันก็เกาะอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ อ่า
อ่าฮะ
เหมือนทะลวงเข้าไปก็แค่เหมือน
ก็ได้รูไง
เจาะมันเฉย
ก็ได้รูไงงูเหล็กตัวไซส์ไหนก็ได้ตามนั้นอ่ะแต่ว่าตัวที่มันเกาะอยู่กับผิวอ่ะ มันไม่ได้ออกเพราะว่าเราไม่ได้ไปยิงณจุดตรงนั้นเลย มันก็จะเละไปหมดทั้ง สุดแล้ว
ปล่อยน้ำ
เป็นไงครับ
ๆไหวพี่
ไหลเป็นพายุเลยไหม
เป็นค่ะ
แรง น่าจะแรงพี่
ถ่ายวิดีโอยังแถว
ค่ะ ถ่ายแล้วค่ะหน่อยเดียว นี่ก็เหมือนกัน ดีกว่าเก่านะ
ครับ
ดีกว่า
เป็นไงแรงดูดเสียงออกมาถึงนี่เลยไหม
ดีขึ้นค่ะ
บล็อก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 นะ
นี่ก็ไหลพี่
โอเค
ยาว
ระบบเส้นท่อเคลียร์แล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่า
นี่ก็ไหลดี
ไขมันอยู่ในเส้นท่อเยอะนะครับตอนนี้เราออกมา 100% นะครับ นะนี่จบแต่ท่อออกเห็นไหม ท่อออกมัน ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
มันจะแรงแต่เมื่อกี้มันแรงตอนพี่ปล่อยฝั่งเนี้ยแรง
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้หมดแล้ว
แต่ตอนจากบ่อนี้มาบ่อเนี้ย
สักพักเนี้ยไม่ค่อยแรงแล้วเพราะว่าน้ำมันพอเริ่มน้ำในท่อเริ่มน้อยแล้ว
อ่าใช่ ไม่มีแรง
มันไม่มีแรง แต่ถามว่าตอนนี้น้ำในท่อเยอะอยู่นะเนี่ยมันยังไหลอยู่นะเห็นไหม
อ่า
ทั้งที่ตรงนู้นหมดแล้วแต่น้ำในท่อยังมีอยู่ ก็คือมันยกระดับในท่อ
มันไม่ออก
ได้นิดหน่อย
ใช่มัน
แล้วค่อยๆมา
ใช่นี่แหละคือปัญหาของมัน ถ้าท่อไม่ได้ระดับเมื่อไหร่นี่จบเลย เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้ต้องเคลียร์ ให้ มันมีอีกทางหนึ่ง ถ้าทำนะค่อยๆทำนะทำเองทำได้ไหม
ปิดไปนะ
โอเค
กด
กดตรงนี้ โอเคครับผม ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับเหมือนซื้อบ้านใหม่ครับผมตอนนี้น้ำไหลแบบนี้นะครับ อย่างครับผมอ่ะโอเคงั้นขออนุญาตปิดคลิปเลย โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบอุปกรณ์กลับ นะครับสำหรับตรงนี้ก็ลูกค้าทราบปัญหาแล้วนะครับว่าปัญหาคืออะไรบ้างสำหรับท่านใดที่ติดตามก็คงจะทราบปัญหาเหมือนที่ลูกค้าทราบแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่มาที่หลัง อยากรู้เบอร์ช่างนะครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโอ้กูด